นะมีเวลาว่างเมื่อไหร่5 นาที10 นาทีอะไรเงี้ยคอยรู้สึกตัวสบายๆนะอย่าเครียด รู้สึกไปมีเวลานิดๆหน่อยๆก็รู้สึกไปไม่เคร่งเครียด จิตจะค่อยมีแรง นะ อย่างเราภาวนาตอนเช้า นะแล้วก็ในชีวิตประจำวันเนี้ยมีเวลาว่าง5 นาที10 นาทีเราคอยดูกายดูใจไป อย่างนี้เราจะไม่ได้เพลียจิตจะไม่เหนื่อย มากเกินไป ตกเย็นตกค่ำภาวนาก็จะไม่ค่อยหลับหรอกนะ หรือถ้ามันหลับมันง่วงมันเหนื่อยจริงๆไปนอนซะ แล้วตื่นขึ้นมากลางคืนอะไรเนี่ยมาภาวนาซะหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้ามันเหนื่อยจริงๆมันฝืนไม่ไหวก็อย่าไปฝืนมันไปนอนไป นะแต่อย่านอนทีเดียวสว่างก็แล้วกัน นะนอนแล้ว นอนพอหายง่วงหายเพลียนะก็ลุกขึ้นมาภาวนาต่อ ค่อยทำไปอย่าให้เครียดนะ ต้องไม่เครียด ถ้าเคร่งเครียดไม่ได้ผล หลวงพ่อก็ใช้วิธีนั้นแหละทำงานต้องคิดเยอะนะวันๆเหนื่อย ตอนหัวค่ำก็ภาวนาไปหน่อยหนึ่งแล้วก็นอนนะ ก่อนนอนนะจะดื่มน้ำเยอะๆ ตื่นมาฉี่บ่อย แต่ที่ตื่นมากลางคืนนะมาภาวนาต่อนะ มาได้อีกช่วงหนึ่ง15 นาทีอะไรก็ยังดีแล้วก็นอนต่ออะไรนะ เก็บเล็กเก็บน้อยกลางวันก็เก็บกลางคืนก็เก็บนะ นี่ภาวนา ใจมันเด็ดเดี่ยวนะ มันได้มุ่งไปที่ความสุขกับการนอนหลับ มุ่งจะพ้นทุกข์ อยากพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าเหนื่อยก็นอนซะ นะ ถ้าหิวก็กินถ้าง่วงก็นอน นะ แต่ถ้าตะกละไม่กินถ้าขี้เกียจไม่นอน นะแยกให้ออกนะ แล้วภาวนาไปมีสติไป นะ ขณะนี้จิตดีกว่าเมื่อกี้รู้สึกไหม อย่าไปหาปุ๊บนะไอ้ที่ดีๆหายไปหมดแล้ว นะมันกลายเป็นจิตหลง หลงแสวงหา รู้สึกไปเรื่อยๆนะ ถ้าง่วงก็ไปนอน ถ้า นอนพอแล้วก็ภาวนานะ เบอร์3
เบอร์3ปัจจุบันเหมือนปฏิบัติไม่เป็น ซึ่งพยายามปฏิบัติตลอดเวลาที่รู้สึกตัว พยายามหยุดความปรุงแต่ง และบอกตัวเองว่าเราปฏิบัติเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าและหลวงพ่อปราโมทย์
อืม อืม
แต่ลึกๆมีความโลภที่จะได้มรรคผล
อืม
ทุกครั้งที่ได้ส่งการบ้าน ขณะซูมจะมีสติตั้งมั่นดี แต่พออยู่ปกติไม่ค่อยตั้งมั่น ขอคำแนะนำค่ะ
ให้รู้ทันใจที่โลภ นะใจมันอยากดีอะไรเนี้ยรู้ทันมันไป มีกิเลสตัวไหนก็รู้ทันตัวนั้นไปนะ รู้บ่อยๆเรียนรู้มันไปอย่าไปเกลียดกิเลสนะ กิเลสก็เป็นครูสอนกรรมฐานเรา งั้นมันโลภมันอยากบรรลุมรรคผลอะไรเนี้ยรู้ทันมัน ไม่ห้ามหรอก รู้ไปสบายๆอย่าบังคับจิตให้นิ่ง ตรงนี้ตรึงจิตให้นิ่งนะ จิตไม่เป็นธรรมชาติจิตจะแข็งทื่อๆอยู่นะอย่าไปบังคับไว้ ปล่อยให้จิตทำงานไปแล้วเราเรียนรู้มันไป เราอยากรู้ความจริงของจิตนะ เราก็อย่าไปดัดแปลงจิตให้ผิดธรรมดา ปล่อยให้มันทำงาน ยังมีจุดที่ ตั้งเป้าผิดอยู่เรื่องหนึ่ง พยายามจะละความปรุงแต่งของจิตอย่าพยายามละนะ จิตมีหน้าที่ปรุงแต่ง รู้สึกไหมเราอยากละความปรุงแต่งอยากว่างๆนะ นั่นแหละไปรู้ทันเลยถูกมันหลอกแล้วนะ มันก็จะมีแต่ความอยากแล้วไม่มีวันสำเร็จ จิตมีหน้าที่ปรุงแต่ง เขาปรุงดีเรามีสติรู้เขาปรุงชั่วเรามีสติรู้ เขาฟุ้งซ่านเรามีสติรู้เขาสงบเรามีสติรู้นะแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปหวังว่าเราจะข้ามความปรุงแต่งได้ นะ อยากปรุงก็เพื่อทำหน้าที่ของมันไป เราคอยรู้ทันเอา ในใจลึกๆมันอยาก